เฮ้อ แอปอัดหน้ามึง <laughs> สุดยอดไปเลยวะแอปอัดหน้ามึง โอเคมาถึงแม่งก็แหลกใช้ได้ละ มันก็ไม่ได้แหลกเกินไปหรอกมันแหลกแค่นิดเดียวเอง ก็แน่นอนเป้าหมายในตอนนี้ก็คือ การที่จะต้องหาผลระเบิดเพราะว่า มีละทั้งสามผลนะ ทั้งสามผลนี่มีละผลมืด ผลเอ่อผลผลแรงโน้มถ่วง และก็ผลสายฟ้า แรงโน้มถ่วงกับสายฟ้าเนี่ยกากมากเลยนะ ถือว่ากากใช้ได้เลยล่ะ แต่ skill มันก็ไกลอ่ะเออ ก็ว่าไม่ได้ โอเค มีเงินอยู่ประมาณสองแสนโอ้เชี่ยอะไรวะ อ๋อ แม่ง map ไม่โหลดไอ้เชี่ย กูไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม map ไม่โหลด โอเค ทีนี้ก็มาถึงร้านเรียบร้อยแล้ว ก็ <coughs> ก็เนี่ย สามผลที่ เอ่อ ที่ได้เข้ามาตอนแรกๆ ในตอนที่เกมมัน เปิดแรกๆเลยก็ว่าได้ละมั้ง ก็อันนี้ก็เป็นผลสายฟ้า ผลมืด แล้วก็กราวิ แล้วก็ เอ่อ กราวิตี้ เอ่อ ใช่ ก็ผลแรงโน้มถ่วง และผลที่เข้ามาใหม่ก็คือ ผลระเบิด ซึ่ง อยากจะลองดูเหมือนกันว่ามันเป็นยังไง โอเค ซื้อ เอ่อ ซื้อกาชาผล โอ้ เชี่ย ดีจัดเลย ได้ผลมืดมา เก็บไว้ อย่างแรก เปิดด้วย skill นี้ แล้วก็ skill นี้ต่อ วิธีที่จะหาผลได้อีกวิธีหนึ่งก็คือเปิดกล่องเรื่อยๆ คือกล่องเนี่ย มันจะเกิด มันจะเกิดทุกๆประมาณสิบ สิบวินาทีอ่ะ ซึ่งมันก็ถือว่าง่ายต่อการ ต่อการ เอ่อ ต่อการที่จะ เอ่อ หาผลได้หน่อย ซึ่งถ้าตอนไหนที่จะหลับเนี่ย ระวังการ เอ เอฟ เค แล้วกันนะ คือในการ เอ เอฟ เค เนี่ย มันจะได้ในส่วนของไอ้นี่มาด้วย มันจะได้ในส่วนของ ไอเทมในการ ไอเทมในการ เอ่อ ทำโยรุ วี สอง นะ โอ้ยเฮียกูโดนละ และไอเทมในการ เอ่อ ทำโยรุ วี สอง เนี่ยก็คือหัวใจสีเขียว ซึ่งแน่นอนมันก็ถือว่าหายากอยู่พอสมควรเลยล่ะ และก็ส่วนมากที่ออกนะ ส่วนมากที่ออกเนี่ยมันจะเป็นพวกผลไม้ปีศาจเสียมากกว่า เท่าที่ เอ เอฟ เค มานะ หรือเปล่าไม่รู้ แต่ในตอนที่ เอ เอฟ เค ครั้งหนึ่ง เอ เอฟ เค เอ เอฟ เค สี่ชั่วโมงอะ และกูแม่งก็หลับสี่ชั่วโมงอะ คือไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมกูต้องตื่นประมาณ เอ่อ เก้า ประมาณ เอ่อ ประมาณ ตอนนั้นกูหลับประมาณเท่าไหร่วะ อ่า กู ตอนนั้นหลับประมาณหกโมงเช้าได้ ใช่ คือหลับประมาณหกโมงเช้าได้ และตอนที่ตื่น มันจะตื่นประมาณตอนเก้าโมงเช้า ประมาณเก้า เก้าโมงครึ่งได้อะ เออ ประมาณนั่นแหละ โอ้ยเหี้ยสัส โอ้ย เปรต แล้วก็สิ่งที่ได้นะ สิ่งที่ได้ก็คือหัวใจสีเขียว ซึ่งได้เยอะกว่าผลอยู่นะ เออ ตายทักที ทีนี้ก็จะไม่พูดมากแล้วก็จะ เอ่อ สปีดรันไปเลย บอกเลยเอาไว้เลยนะว่าไอ้พวกมอน ไอ้ ไอ้พวกมอนในแมปเนี้ย เกิดง่ายชิบหายเลย แค่ไม่กี่วิเอง แค่ แค่ประมาณ สามสี่ วิเอง แม่งเกิดละ เกิดโคตรง่ายอ่ะ มอน มอนในแมปเนี้ย แดงแปรดเลยมึงเอ้ย แดงแปรด แดงแปรด ไม่เสียนี่เหลืองอยู่ จีด โอ้ย เหี้ยพลาด คือในตอนที่ไม่ได้อัดมันก็ไม่ได้ยากขนาดนี้นะ ทำไมตอนอัดแม่งกู กูรู้สึกว่ากูสู้ยากจังวะ ฉันจะพาเธอลอย ล่องลอยในอวกาศ แต่ความมืดนั้นก็ครอบงำแบบที่ไม่ได้ไปไหน และก็ครอบงำเธอไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีวันหยุดเลยสักนิด มันก็เหมือนกับงานที่ขยงมาเป็นกอง เหมือนกับตอนที่ตอนเรานั้นเป็นเด็ก และก็แน่นอนในพวกงานพวกนั้นส่วนมากเรานั้นก็ไม่ค่อยที่จะทำ โอ้ย โฮลีชิมาตา เจ็ดแมนเจ็ด โอเค ทีนี้ไปเปิดกล่องต่อ ได้ผลไหมโอ้ไม่ได้ผลเลย โอเค โอเค ในตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วล่ะ ที่จะสุ่มในส่วนของผล ขอ Man what the fuck is that เออสายฟ้าหัว อันนี้เองไอ้กิ้งเกอร์มึงมึงเอาไปแดกไป แม่งกูไม่เอาหรอกผลสายฟ้า มันกาก ถึงมันจะเอ่อถึงไอ้ skill แรกมันจะพุ่งพุ่งได้อะคือผลสายฟ้านี่ก็สำสำหรับการ combo มันก็ดีอยู่แหละ แต่ผลมืดเนี่ยสำหรับ damage มันดีกว่านะ เออ ซึ่งแน่นอนกูจบคลิปนี่แล้วไอ้เหี้ย